สวัสดีครับ ผมช่างเคจากร้านคลีนิคเครื่องดนตรีนะครับ เนื่องจากเป็นลูกน้องเข้ามา เก้า ปีกว่า แล้วก็คิดว่าถึงเวลาที่จะออกมาโบยบินด้วยตัวเอง จึงออกมาทำงานซ่อมของตัวเอง ประมาณปีกว่าๆก็เริ่มจดทะเบียนร้าน ในนามร้านคลีนิคเครื่องดนตรี เมื่อวันที่ สาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ อยู่ที่หมู่บ้านบัวทองนะครับ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ เขาทำเรื่อยมานะครับ เริ่มจากตอนแรกก็มีช่างอยู่คนเดียว คือผมทำคนเดียวนะครับ ไม่มีลูกน้องนะครับ มีเครื่องมือแค่คีม สองสาม ตัว ไขควง สองสาม ตัว ค้อนไม้หนึ่งอัน ค้อนเหล็กหนึ่งอัน แค่นั้นเองครับ แล้วก็สะสมประสบการณ์ก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ที่อยู่ในวงการซ่อมมานะครับ ซึ่งเป็นอาชีพแรกและอาชีพเดียวที่ทำมาจนถึงทุกวันนี้ครับ หลังจากซ่อมมาได้ประมาณสักสิบปีกว่าๆก็เริ่มเอาของเล็กๆน้อยๆมาขายครับ อุปกรณ์ดนตรี เช่น ลิ้น สายรัดลิ้น ปากเป่า สายแซก สายคล้องแซกอะครับ แล้วก็ขายมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มซื้อแซกมือสอง ซื้อเครื่องดนตรีมือสอง มาซ่อมขายนะครับ ทำมาเรื่อยๆ ก็ค่อยขายทีละชิ้น สองชิ้น จนเริ่มมาหลายๆชิ้น เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งล่าสุดนะครับ เรามีแบรนด์ของตัวเองในการทำแซกโซโฟน ทำทรัมเป็ตนะครับ ชื่อแบรนด์ว่า K-Man นะครับ ซึ่งเป็นของนำเข้ามาจากจีนนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาใช้บริการที่ร้านนะครับ ขอบคุณที่มาใช้บริการ ขอบคุณที่มาหานะครับ ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงๆนะครับ สุดท้ายก็ขอโทษถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำให้ไม่ถูกใจนะครับ ทำให้ไม่พอใจ ทำให้ไม่ถูกใจนะครับ ต้องขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากช่องนะครับ ทาง YouTube นะครับ ช่องร้านคลีนิคดนตรี Musicalclinic ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ